ถ้าเราเนี่ยไม่ไปเริ่ม วิตกวิจัยวิจารณ์
Nếu như chúng ta không bắt đầu đi phê bình, phân tích, phán xét ấy, thì nó không có cái gì, nó nằm ở chính chúng ta ấy.
มันก็ไม่มีอะไร อยู่ที่เราเอง อยู่ที่ เราเองนะ เออตัวค่อยเริ่มมันอยู่ที่ เรานี่แหละ
Cái cố bắt đầu nó nằm ở chỗ chúng ta.
เริ่มดูเริ่มรู้ เริ่มเห็น
Bắt đầu nhìn, bắt đầu thấy, bắt đầu biết, bắt đầu nghĩ, bắt đầu nghĩ, bắt đầu phân tích, phê bình, phán xét, bắt đầu nó nằm ở chỗ chúng ta.
เริ่มนึก เริ่มคิดเริ่มวิตกวิจัยวิจารณ์ เริ่ม อยู่ที่เรานี่แหละ ไม่ใช่เกิดที่ใคร
Không phải là sinh ở nơi ai,
นะไม่ใช่เกิดที่สรรพ สิ่ง นะ
không phải sinh ở nơi vạn vật,
เออไม่ใช่เกิดที่ ใคร
không phải sinh ở nơi ai,
มันเกิดที่ตัวเองนั่นแหละของทุกคน
nó sinh ở nơi bản thân của mọi người.
ตัวใครเริ่มนี่ แหละ
Cái cố bắt đầu.
ดังนั้นก็ไม่ดีๆ ลูกนะ
Thì hãy không thật tốt
ทุกอย่างเลยก็ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้เหมือนกัน
mọi thứ luôn, không cần cố không, cố không không giống nhau luôn.
เลย อย่างเนี้ยมันจะยุติตัวใคร เริ่มใครจบให้
Nó sẽ dừng cái cố bắt đầu, cố kết thúc thôi.
เออเออในอย่างนี้นะแล้วมันจะไล่ล่องรอย เรียบไล่ไป
Rồi nó sẽ vắng dấu vết, nó sẽ vắng lặng cùng nhau mọi thứ.
ด้วยกันทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างนี้เลย มันอยู่ที่ตัวเอง ของทุกคน
Nó nằm ở chỗ
อืม
bản thân của mọi người.
ตัวใครเริ่มตัวไหนมันก็ มีตัวนั้นแหละ
Cố bắt đầu cái nào thì nó có cái ở chỗ đấy.
ดังนั้นก็ไม่ดีไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่นี่
Thế hãy không,
แหละ
không là không liên quan với không, không, không.
ไม่ ทุกอย่างเลยไม่ต้องคอยไม่ไม่
Mọi thứ luôn, không cần cố không, cố không không giống nhau.
ไม่เหมือน กัน เรียกว่าไม่ต้องคอยเริ่ม คอยจบเหมือน
Hoặc là không cần cố bắt đầu, cố kết thúc giống nhau.
กัน ไม่เลยนะ
Không luôn mà.
ไม่ต้องคอยไม่ไม่ ไม่ไปด้วย
Không cần cố không, cố không không cùng nhau luôn, mọi thứ giống nhau luôn.
กันเลยทุกอย่าง เหมือน เหมือนกันไปเลย ไม่ต้องคอยไม่ไม่ไม่ เหมือนกัน
Không cần cố không, cố không không giống nhau.
ไม่ต้องคอยเกี่ยวไม่เกี่ยว เหมือนกันเลยทุก
Không cần cố liên quan, cố không liên quan giống nhau luôn mọi thứ.
อย่าง อย่างเงี้ย ดูสติแบบเนี้ยเรื่อยๆ หน่อย
Niệm cái kiểu này liên tục
อืมแล้วมันจะยุติโตให้เริ่ม คอยจบในตัว
nó sẽ dừng cái cố bắt đầu, cố kết thúc ở trong bản thân.
เองให้ อืมนะ แล้วก็ทุกอย่าง
Rồi hãy mọi thứ
เหมือนกันไม่แตก ต่าง
giống nhau, không khác biệt.
ไม่ต้องคอยเริ่มไม่ ต้องคอยจบเหมือน
Không cần cố bắt đầu, không cần cố kết thúc giống nhau,
กัน เออไม่แตกต่างนอกใน
không khác biệt ngoài trong.
ไปอย่างเงี้ย
Hãy đi như thế.
ลืมตาอย่างนี้แหละ
Cứ mở mắt ra như vậy,
ยืนเดินนั่งนอนอยู่เนี่ยเหมือนเดิมมันแหละ
vẫn đi đứng nằm ngồi trong tư thế như thế,
อันนี้ บทก็ยังคงเดิมมัน
cái oai nghi vẫn như cũ.
ก็สรุปล้างตัว สรุปไป
Rồi hãy kết luận rửa cái kết luận đi.
อืมสรุปล้างตัวสรุป เองไป
Kết luận rửa chính cái kết luận đi.
เรื่อยๆ มาเคลื่อนไหว
Chuyển động.
ที่ให้เคลื่อนไหวเพราะมันมันจะได้ไม่แช่
Cho chuyển động là bởi vì nó không chìm trong cảm xúc,
อารมณ์ แช่สติแช่ สมาธิแช่
chìm trong niệm, chìm trong thiền định, chìm trong tầm định, chìm tĩnh lặng, chìm thờ ơ, chìm xả.
ฌานแช่นิ่งแช่ เฉยแช่อุเบกขา เรียกเป็นเพราะเป็นภูมิหมดแช่หมดไม่ใช่
Nó đều là cõi
เนื้อหาตรัสรู้
chìm, nó không phải là cốt tủy giác ngộ.
เนื้อหาตรัสรู้ก็ไหม้ไปเลย
Cốt tủy giác ngộ phải không luôn, không cần cố không, cố không không luôn, không là không cần cố không, cố không không giống nhau luôn mọi thứ.
เออไม่ ต้องคอยไหม้ไม่ไหม้ไป เลยไหม้คือไม่ต้องคอย ไหม้ไม่ไหม้ เหมือน กันไปเลยทุกอย่าง เอออย่างเนี้ยมันจะเป็นเนื้อหาตรัสรู้ล้วนๆเลย
Nó là cốt tủy giác ngộ thuần túy luôn, cắt cắt thuần túy luôn,
ตัดล้วนๆเลย ตัดล้วนๆ เลย ไม่ใช่ไปเจริญตัว ไหน
không phải đi phát triển cái nào.
ถ้าไปเจริญก็เป็น ตัวก่อเกิด
Nếu mà đi phát triển thì nó là cái nảy sinh,
เห็นไหม
có thấy không?
ไปเจริญตัวไหนถ้าสี่ขันธ์ห้าก็ไป
Triển cái nào, tứ đại ngũ uẩn đi phát triển cái nào thì nó đều là cái nảy sinh ở trong cái đi phát triển,
เจริญตัวไหนก็ เป็นตัวก่อเกิดใน ตัวที่เจริญ นั้น เป็นสังสารวัฏทันที
trở thành cõi luân hồi ngay.
นี่ก็ตรัสรู้ตรงๆแล้ว ก็ไม่เลยทุกอย่าง
Ở đây là giác ngộ thẳng luôn, hãy không luôn mọi thứ,
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ ไหม้เหมือนกัน
không cần cố không, cố không không giống nhau.
เห็นไหมตัดทั้งตัว ไหม้ตัดทั้ง
Thấy không?
ตัวไม่ไหม้
Cắt cả cái không, nó cắt cả cái không không,
ตัดทั้งตัวไปคอย ไหม้ตัดทั้ง
cắt cả cái đi cố không, cắt cả cái
ตัว ไปคอยไม่ไหม้
đi cố không không.
ตัดเลย ไม่ต้องคอยละ ไม่ละเหมือน
Không cần cố từ bỏ, cố không từ bỏ giống nhau.
กัน ทุกอย่าง
Mọi thứ.
ตัดทั้งตัวไปคอย ละ
Cắt cả cái đi cố từ bỏ.
ตัดทั้งตัวไปคอยไม่ ละ
Cắt cả cái đi cố không từ bỏ, cắt hết luôn.
ตัดหมดเลย นะ ไม่มีตัวไปคอย ละ ไม่มีตัวไปคอยไม่
Không có cái đi cố từ bỏ, không có cái đi cố không từ bỏ, cắt luôn.
ละ ตัดเลย เนื้อหาตรัสรู้ตรงๆอย่างนี้แหละ
Cốt tủy giác ngộ thẳng như thế.
ทุกอย่างแล้วทุกอย่างนอกใน
Mọi thứ ngoài
อืม ไม่ต้องคอยละ ไม่ละเหมือน
không cần cố từ bỏ, cố không từ bỏ giống nhau.
กันทุกอย่าง ยุติตัวไปคอยละ ยุติตัวไปคอยไม่ละ
Dừng cái đi cố từ bỏ, dừng cái đi cố không từ bỏ.
ไอ้ตัวไปคอยละก็ คือตัวไม่
Cái đi cố từ bỏ nó nghĩa là cái không từ bỏ.
ละ อืม ไอ้ตัวไปคอยละ
Cái đi cố từ bỏ nó tức là cái không từ bỏ.
ก็คือตัวไม่ ละ <laughs> มันไม่ละไอ้ตัวไปคอย ละนั่นเอง
Nó không từ bỏ những cái đi cố không từ bỏ.
มันไปละอะไรกัน ไม่รู้มัน
Nó đi từ bỏ cái gì cũng không biết nữa.
<laughs> ไปคอยละนั่นละนี่ละ
Đi cố từ bỏ này, từ bỏ nọ, từ bỏ kia, nó gọi là đi cố từ bỏ.
นู่นก็เรียกมันไปคอยละ ไอ้ตัวไปคอยละ มันก็คือ
Cái đi cố từ bỏ
ไม่ละ
nó tức là không từ bỏ.
เห็นไหมแต่นั้นก็ตัดไปเลยไม่ต้องคอยละคอย
Vì thế
ไม่ละเหมือนกัน
không cần cố từ bỏ, cố không từ bỏ giống nhau.
เรียบร้อยเลยมันจะ เรียบร้อยไปเองเรียบไล่ไป
Là xong xuôi luôn,
เอง
xong xuôi luôn.
สั้นเนาะ สั้น ก็เราก็ระลึกขึ้นมาล้างตัว
Mọi người hãy nghĩ lên để mà rửa chính cái nghĩ lên đấy.
ระลึกเองแบบเนี้ย เหมือนกับ ระลึกขึ้นมาตัดตัว ระลึก เองแบบเนี้ยไปบ่อย
Nghĩ lên để mà cắt chính cái nghĩ lên kiểu này liên tục.
เหมือนกับนุสติขึ้นมา ตัดตัวนุสติ
Nó giống như là niệm lên để mà cắt chính cái niệm kiểu này liên tục.
เองแบบเนี้ย บ่อยๆเออเหมือนกับนุสติขึ้น มาแล้วก็ไม่เอา
Nó giống là niệm lên và rồi không lấy chính cái niệm đó liên tục.
ตัวนุสติเอง แบบเนี้ย บ่อยๆมันเป็นประโยคไหนนึกขึ้นมาก็ มันก็ไม่เอากัน
Câu nào nghĩ đến thì nó cũng không lấy trong cái câu đó
ในประโยคนั้น บ่อยๆประโยคไหนนึกขึ้นมา
liên tục.
ก็ประโยคนั้นล้างประโยค
Câu nào nghĩ đến
นั้น เอง
câu đó rửa chính cái câu đó,
ประโยคนั้นไม่เอาประโยคนั้นเองประโยคนั้นล้างประโยคนั้นเอง
câu đó không lấy chính cái câu đó,
บ่อยๆมันก็ตรัสรู้ตรงๆอย่างนี้แหละ
câu đó rửa chính cái câu đó thì giác ngộ thẳng kiểu
เออไม่ใช่อยู่ข้างหน้า
không phải ở phía trước,
ก็ปัจจุบันนี่แหละ
ngay hiện tại này,
ปัจจุบันไม่ใช่ข้าง หน้า
hiện tại không phải tương lai.
ดังนั้นโลกสังคมที่มันวุ่นวายเนี่ย
Vì thế trong cái thế gian xã hội
มันก็อยู่ที่ตัวคอยเริ่มของทุกคนเองแหละ
nó ở cái chỗ mà cố bắt đầu của tất cả,
ตัวคอยเริ่มของใคร มากมันก็วุ่นวายมากในคน
cố bắt đầu của ai nhiều
คนนั้น
thì hỗn loạn nhiều trong cái cố bắt đầu ấy.
แค่นี้เอง
Thế thôi.
ดังนั้นก็สรุปนะ ทุกคนก็วุ่นวายเยอะ
Vì thế hãy kết luận mọi người hỗn loạn cả là bởi vì cái cố bắt đầu của mọi người đó nhiều,
ทั้งนั้นแหละเพราะตัวคอย เริ่ม ทุกคนมันก็เยอะ เป็นกรรมวิบากมาไม่รู้ กี่กันกี่กับ
là nghiệp chướng đến với bao thời đại rồi,
เยอะทุกคนแหละ
rất là nhiều tất cả mọi người.
ฉะนั้นเราก็สรุป สั้นๆ นะ
Thế chúng ta hãy kết luận ngắn gọn,
ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ ไหม้ เหมือนกันเลยทุก
không cần cố không cố không không giống nhau mọi thứ,
อย่าง ไหม้ไปด้วยกัน
không cùng nhau,
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไหม้ ไม่ไหม้ไปด้วยกัน
thứ không liên quan với không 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 cùng nhau,
นี่มันก็จะตัดให้
nó sẽ cắt.
อืม ประมาณนั้น ยุทธเงียถ้าอยู่วัดจะพาคนสว่างสวายได้เยอะ
Nếu mà thầy Nhuận Nghi mà ở chùa thì thầy có thể khiến được mọi người tỏa sáng rất là nhiều, thầy Nhuận Nghi.
เออเยอะเลยยุทธ เงีย เออ และกรรมวิบากที่มัน มีที่ผ่าน
Mà cái nghiệp chướng nó có những gì đã qua, nó chỉ vốn là ngoài vỏ một tí một xíu.
มาแค่เปลือกกระ พี้เล็กน้อย เออกรรมวิบากมัน ก็ผ่านไปในตัวของมัน
Nghiệp chướng
เองดีก็ผ่านไปในตัว
nó đi qua chính nó, tốt thì nó cũng đi qua chính nó, không tốt thì nó cũng đi qua trong chính nó.
มันเองไม่ดีก็ผ่านไปในตัวของมันเอง ฟังวันนี้นะ
Nghe
มันไม่ยึดใคร
tốt nhé, nó không dính ai.
ดีมันก็ไม่ยึด ใครไม่ดีมันก็
Tốt thì nó cũng không dính ai, không tốt nó cũng không dính ai.
ไม่ยึดใคร เออมันก็ผ่านทิ้งในตัวมันเอง
Nó đi qua bỏ chính nó.
แต่เนื้อหาตรัสรู้ ที่สรุปเนี่ย
Nhưng cái cốt trình giác ngộ mà kết luận này,
จำเอาไว้มัน ทำให้นอก
hãy ghi nhớ, nó làm cho vượt ngoài cả tốt, vượt ngoài cả không tốt.
เหนือดีนอกเหนือไม่ดี จำข้อนี้ไว้ ดีๆเลย
Hãy ghi nhớ cái điểm này thật tốt.
เนี่ยไอ้ตัวนี้สำคัญ มาก
Chỗ này rất quan trọng.
ทุกคนมันจะจมปักอยู่กับ
Tất cả mọi người nó ngập ngụa ở trong tốt hay không tốt,
ดีไม่ดีไง อยู่ก็ใช่ไม่ใช่
cứ ở phải, ở cùng với phải không phải,
อยู่ก็ ถูกอยู่ก็ผิดที่ตัวเองอุปโลกขึ้น เอง
ở cùng với đúng với sai mà bản thân mình giả hợp lên, bản thân mình tự nghĩ lên, mọi người tự nghĩ lên, tự giả hợp lên,
ตัวเองคิดขึ้นเองไง ทุกคนคิดเองอุป โลกขึ้น เอง มันจมปัก
bị ngập ngụa
มันก็ดักดานอย่างนี้จมปัก
rồi nó cứ chấp dính ở đó.
ฟังเนื้อหาตรัสรู้ ดีๆแล้ว
Nghe cốt trừ giác ngộ thật tốt rồi, nó không liên quan ngay cả cái cắt,
มันมันจะ ไม่เกี่ยวมันก็ทั้ง ตัวตัด ตัวตัดก็ไม่เกี่ยวมัน ก็ทั้งตัวตัดเอง
cái cắt cũng không liên quan ngay cả chính cái cắt,
ตัวละก็ไม่เกี่ยว มันก็ทั้งตัวละเอง
cái từ bỏ cũng không liên quan ngay cả chính cái từ bỏ.
นั้นใครมีกรรมใคร มีวิบากก็
Thế ai có nghiệp, ai có nghiệp chướng phải trả trước thì cứ trả mọi người.
ต้องใช้ก่อน ทุกคน ก็นิพพานก็สรุป
Nhưng mà hãy niết bàn kết luận
ไปด้วยกันนะ
cùng với nhau.
มีเยอะเห็นไหมองคุลิมานฆ่าคนตั้ง กี่ร้อยตั้งเป็น
Có nhìn thấy không, ngài ngài
เกือบร้อยเกือบพันตั้งหลาย
Angulimala
ร้อยเกือบพัน
đã giết giết gần một ngàn người,
ยังบรรลุอรหันต์
nhưng mà vẫn còn giác ngộ A La Hán, thấy không?
เออเออเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อวานเธอเป็นอะไรแต่วันนี้เธอไม่ได้เป็นอะไร
Ngày hôm qua con là cái gì, nhưng ngày hôm nay con không là cái đó.
ไง เนี่ยเธอเอาไอ้เรื่องเมื่อ วานมาคุยอยู่
Nhưng mà con lại để chuyện ngày hôm qua cứ đào bới đào bới như vậy
นั่นขุดคุยอย่างนั้น ตอกย้ำอย่างนั้นมันโง่มันโง่ไง
đến khi nó
มันโง่ไงลูก เข้าใจใช่ไหม
nó ngu hay không, có hiểu không?
เมื่อวานตัวเอง เป็นอะไร
Ngày hôm qua bản thân là cái gì?
มันผ่านไป แล้ว
Nó đã đi qua rồi.
วันนี้มันไม่ ได้เป็น
Ngày hôm nay không là.
วันนี้นั่งอยู่นี่มันไม่ได้เป็น
Ngày hôm nay con ngồi ở đây nó không là cái gì.
อะไร เห็นไหม
Có thấy không?
นี่เราไปตอกย้ำแต่ เรื่องเมื่อวาน
Mà chúng ta đi nhấn mạnh những cái chuyện ngày hôm qua,
เรื่องเมื่อ ปีไหนปีไหนนั่นแหละมันโง
từ cái năm nào năm nào đấy,
่
gọi là ngu.
เหมือนกับว่าเรามันโง่ เองอ่ะ
Giống như là chúng ta tự mình ngu ấy.
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะจมปาก ไง
Nếu mà như thế này nó cứ ngập ngụa,
เออมันผ่านทิ้ง ผ่านทิ้งผ่านทิ้งผ่านทิ้ง
nó cứ qua bỏ vứt bỏ vứt bỏ vứt, nó đi qua đi qua.
ผ่านทิ้ง ก็ไม่เห็นองค์เลยมาเลย นะ
Không nhìn thấy ngài Angulimala
ฆ่าคนมาตั้งเกือบพัน คนเหลืออีกคนเดีย
giết giết người gần một ngàn,
วจะไปฆ่าแม่ตัวเองอ่ะจึงครบหนึ่งพันนะ
chỉ còn lại mỗi là không giết mẹ mình
องค์พุทธะไปเสด็จก็มีนิสัย
để mà
อรหันต์เนี่ย
tròn một nghìn người. Nhưng mà Đức Phật giác ngộ,
ท่านก็เสด็จไปโปรดเลย
ngài thấy được cái điều đấy, ngài đến một cái độ cho đến khi ngài Angulimala dừng không giết nữa,
จนองคุลิมาน หยุด เลิก ฆ่าคน เห็นไหม
đúng không?
แล้วก็บวชเข้ามาในศาสนา
Và rồi đi vào trong
พอบวชเข้ามาก็มาคิดว่าตัวเอง เป็นโจรตัวเองเป็นโจรตัวเองเป็นโจรคิดอยู่นั่นแหละตัวเองฆ่าคนฆ่าคนฆ่า
xuất gia,
คน
đi vào đi vào đi xuất gia,
จนท่านต้องบอ กว่า
và rồi nghĩ bản thân là
ตอนเนี้ย
ồ, cứ nghĩ
เธอไม่ได้เป็นโจรแล้วเธอ
bản thân, nghĩ bản thân là
ไม่ได้ฆ่าคนแล้วปัจจุบันเนี่ ย
người giết người, mình là người giết người, mình là người giết người, mình là người giết người.
ไอ้ที่มันฆ่าที่มันเป็น ผ่านมามันผ่านไปแล้วแต่ตอน
Cho đến khi Đức Phật nói rằng là bây giờ con không phải là người giết người nữa rồi, những cái mà con đã giết
นี้เธอไม่ได้เป็นอะไร วัน นี้เธอไม่ได้เป็น
đã đi qua rồi, ngày hôm nay con không là cái gì, lúc này con không là cái gì.
อะไรตอนนี้เธอไม่ได้เป็น อะไร เห็นไหมนี่คือการโปรดขององค์ พุทธะ
Đây chính là sự tế độ của Đức Phật.
แต่องค์เลยมาคิดตอกย้ำตัว เองเป็นนั่นเป็นนี่
Nhưng mà ngài Angulimala lại cứ nhấn mạnh, cứ lặp đi lặp lại suy nghĩ của bản thân.
เอ้า มันผ่านไปตั้งเท่าไหร่ แล้วเป็นนั่นเป็นนี่แต่ตอน นี้มันไม่ได้เป็น
Nhưng mình là như thế này, mình là như thế này, mình như thế này.
โจรมันไม่ได้เป็นคนฆ่ามันไม่ได้เป็น นักฆ่าแล้วมันไม่ได้
Nhưng ngày hôm nay
เป็นอะไรแล้ว
thì mình không phải là người giết người rồi, mình không phải là kẻ giết người rồi ngày hôm nay.
ตอนนี้ นั่นคือ ความเป็นจริง
Đây là sự thật.
แล้วมันก็คือความเป็นจริง
Và nó là sự thật.
นะ
Có thấy không?
เมื่อวานผิดแต่วันนี้มันไม่ได้
Ngày hôm qua sai, nhưng mà ngày hôm nay nó không sai.
ผิด แล้วถ้านับย้อนหลังไป กี่ภพกี่ชาติกี่การกี่กัป
Nhưng mà quý vị đi tính lại bao đời, bao nhiêu kiếp, bao nhiêu kỷ đời lại á, thì mọi người sai vô số nhiều, mọi người đều sai, sai mỗi một người, mỗi một người chỉ có mỗi vết thương,
นะแต่ละคนเนี่ย ผิดเยอะแยะไปหมดผิดมันเยอะ มากไม่รู้เรื่องไหน แล้วผิด โอ้แต่ละ คนมีแต่แผล แต่ละคนมีแต่ชนะติด หลัง มีแต่แผล
mỗi một người chỉ có mỗi vết thương ở phía đằng sau của mọi người.
เบื้องหลังตัวเอง นี่มันลืมไม่เฉยหรอก มัน ไม่รู้ไง
Nhưng mà chẳng qua là quên thôi,
แต่ถ้ามันลึกได้นี่มันจะ โอ้โหแต่ละ
nhưng mà nếu mà nghĩ được thì thôi mỗi một người
คนนี่มันไม่ได้ดีมาก่อนเลย
không hề tốt trước đây đâu.
มันก็มีทั้งชั่วมีทั้ง ดีมาด้วย
Nó có cả tốt, nó có cả tệ cùng với nhau hết rồi.
กันหมดเลย แต่ว่าวันนี้มันไม่ ได้เป็นอะไร
Nhưng mà ngày hôm nay nó không là cái gì, lúc này nó không là cái gì.
ตอนนี้มันไม่ ได้เป็นอะไร ก็อย่าไปตอกย้ำ ว่ามันเป็นอะไร
Thì đừng có đi nhấn mạnh rằng nó là cái gì, là bởi vì sao?
เพราะอะไร ในเมื่อวันนี้มันไม่ได้เป็น อะไรถ้า คุณไปตอกย้ำว่ามันเป็นอะไรนั่นแหละมันผิดตรงที่คุณไปตอกย้ำมัน
Vì ngày hôm nay nó không là cái gì, nếu mà quý vị đi nhấn mạnh thì nó là cái gì, đấy là nó sai.
ผิดไง
Nó sai ở cái chỗ là đi lặp nhấn.
ผิดตรงที่คุณไป ตอกย้ำมันนี่แหละก็วันนี้มันไม่
Nó sai ở cái chỗ mà
ได้เป็นอะไร
đi lặp nhấn nó, bởi vì ngày hôm nay nó không là cái gì,
ชั่วโมงนี้มันไม่ได้เป็นอะไร
giờ này nó không là cái gì.
นั่นน่ะทำไมมาองค์มารก็ เลยบรรลุ
Và rồi cuối cùng là ngài Angulimala giác ngộ A-la-hán.
อรหันต์ แล้วชาวบ้านก็ยังตามไปด่า
Nhưng mà dân chúng thì vẫn đi theo để chửi ngài Angulimala,
องคุลิมาน ตามไป ไล่ตีไล่นั่นไล่ นี่องคุลิ
đi đánh ngài, đi theo để đánh ngài, đuổi đánh ngài.
มาน อะ ก็คิดว่าท่าน เป็นโจรเป็นนัก
Nghĩ rằng là ngài
อย่างนี้อย่างนี้
là kẻ sát nhân,
นัก ฆ่า
ngài này kia là cái người mà sát nhân.
บวช แล้วคนก็ยังรังเกียจอยู่
Kể cả mà khi xuất gia rồi mọi người vẫn còn ghét,
นะคนก็ยังตอกย้ำ อยู่
mọi người vẫn còn đi lặp nhấn.
อย่างนั้นน่ะนั่นแหละคือคน
Đấy tức là mọi người,
นั่นแหละคือ ปุถุชน
đấy tức là người thế tục.
ไม่ได้รู้เลยว่าองคุลิมานเป็นอรหันต์
Không biết rằng là ngài Angulimala đã là A-la-hán viên mãn rồi.
สำเร็จอรหันต์ พูดให้ฟังชัดไหม
Thầy nói cho nghe có rõ không?
อืมชัดแล้วลูกนะ อย่างนี้ มันอยู่ที่การหลงตอกย้ำนั่นเอง
Nó nằm ở cái chỗ ảo tưởng lặp nhấn của bản thân.
นี่ มันคือความผิดพลาด
Đây chính là sự sai lầm.
เหมือนว่าตัว ตอกย้ำ ที่มันเกิดใหม่
Giống như là cái lặp nhấn mà nó sinh mới lên ở trong bản thân mình, làm cho chúng ta bị ngập ngụa ở trong,
ของเราเองเนี่ย มัน ทำให้เราจม ปักกับ อดีต ซึ่งปัจจุบันนี้มัน ไม่ใช่
mà trong cái hiện tại là nó không phải.
แล้วถ้าเกิดว่าไปเกิดชาติต่อ ไป
Và rồi nếu như mà sinh vào cái đời kiếp sau,
เกิด ระลึกชาตินี้ได้แล้วก็มา ตอกย้ำในชาตินี้
nghĩ đến cái đời, nghĩ nghĩ lại cái đời kiếp này,
จะเหมือนชาติปัจจุบันเนี่ย ถ้าเกิดลูกระลึกย้อนชาติของตัว เองไปได้โอ้โหชาติที่
giống như là cái đời hiện tại này á, đời hiện tại này chúng ta nghĩ được cái kiếp quá khứ của chúng ta
แล้วนี่ไปทำชั่ว อะไร มา แล้วชาติ นี้ก็มานั่งตอกย้ำถึง ชาติที่แล้ว อีกว่าเป็นอย่าง นี้
làm những cái điều tệ,
แล้วมันแล้วมันจะมีโอกาสดีไหม
rồi cái đời này chúng ta lại cứ ngồi nhấn mạnh cái Điều mà chúng ta đã làm tệ trước đây rồi, thế thì có cái cơ hội để làm điều tốt không?
แล้วมันมันจะมี โอกาสดีไหมแบบนั้น
Như thế thì có cơ hội để mà tốt lên không?
มัน ผิดไง
Nó sai.
เหมือนกับว่าเราเนี่ยคือพูด ไม่ตรงสถานการณ์ตัว
Nó giống như là chúng ta nói không thẳng tới cái tình thế của bản thân trong hiện tại.
เอง ณเวลานี้มันไม่ได้ ดีมันไม่ได้
Trong giây phút này nó không phải tốt, không phải xấu.
ชั่ว จะให้มันดีมันชั่วอะไร
Thế thì định cho nó tốt, nó xấu
ดู ที่เวลาปัจจุบันเนี่ย ปัจจุบัน
nó nằm ở cái chỗ cái thời hiện tại này.
เออถ้าปัจจุบันในฆ่าคนก็ เออบอกว่า
Nếu mà thời hiện tại này đang giết người ấy, ờ,
มันไม่ดีมันก็คือนักโจรฆ่าคน
thì tức là gọi là kẻ giết người trong hiện tại,
คนร้าย ฆ่าคน คนชั่ว
là người xấu.
ว่า แต่ถ้ามันผ่าน วินาทีนี้ไปแล้วมัน
Nhưng mà nó đã đi qua cái khoảnh khắc này rồi,
เป็นนาทีอื่นแล้วมันก็ ไม่ใช่แล้วเห็นไหม
nó khoảnh nó qua cái phút này rồi, nó sang cái phút khác rồi, nó đã không phải rồi, nó từng từng khoảnh khắc, từng khoảnh khắc, nhưng nó đã đi qua cái khoảnh khắc rồi, nó thành khoảnh khắc mới rồi.
มันเป็นขณะ ขณะเลย แต่ถ้าผ่าน ขณะนี้ไปแล้ว มันเป็นขณะใหม่ขึ้นมามันขณะใหม่มัน ก็ไม่ใช่ดีแล้ว ไม่ใช่ดีไม่ใช่ไม่ดีแล้ว
Khoảnh khắc mới là nó không phải là tốt, nó không phải là không tốt,
เออไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป ไม่ใช่
nó không phải là phước, không phải là họa, nó không phải là tốt, không phải là không tốt gì đấy, ví dụ như vậy.
ดีไม่ดี อะไรละอย่างนี้เป็นต้น เออเราก็ต้องตรัสรู้ ข้อนี้เดี๋ยว
Chúng ta cần phải giác ngộ cái điểm này.
มันมันผ่านทิ้ง ตลอด
Nó đã đi qua mọi rồi,
ทุกอย่างมันไม่ยึด ใคร
mọi thứ nó không dính ai,
มีแต่ใครๆจะไป ยึดมันเอง
có mỗi ai ai là đi dính, tự mình đi dính nó.
อืมทุกเหตุการณ์นี่มันไม่ ยึด
Mọi cái tình thế nó không dính ai,
ใครแต่มี ใครๆไปยึดมัน
nhưng mà có ai thì đi dính nó,
เองอ่ะ ยึดแล้วไม่ยอมปล่อยด้วย
dính mà cũng không chịu buông ra nữa,
ตอกย้ำอยู่นั่นแหละ
cứ nhấn mạnh như thế.
ขนาดตัวเองสร้างมันขึ้นมาเองมันยังไม่ยึดตัวเอง
Ngay cả bản thân tạo nó lên nó còn không dính bản thân nó.
เลย เออทุกอารมณ์ทุกความ รู้สึกทุกความคิด
Mọi cảm xúc, mọi suy nghĩ, mọi quan điểm, mọi ý nghĩa, mọi
ความเห็นความหมาย ทุกสถานการณ์ บางทีเราปรุงแต่งขึ้น เองแต่
đôi khi chúng ta tự thêu huyền nó lên đấy, nhưng mà nó lại không dính chúng ta, nó cũng đi qua của nó.
มันก็ไม่ยึดเรา มันก็ แล้วไปของมัน จะเหลือแต่ว่าเราเนี่ยไปตอกย้ำมัน
Chỉ còn lại mỗi chúng ta là đi lặp nhấn nó lại tiếp này
ใหม่ๆอยู่เรื่อยๆอย่าง นั้นอย่างนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเป็น ตัวเป็นตาไปซะเองอยู่
giống như là chúng ta cứ tự gán quan trọng vào nó trong mọi thời điểm.
ตลอดเวลาอย่างนี้ เป็นต้น นั่นแหละคือความผิด พลาดพลาดแล้ว
Đây chính là sự sai lầm, đã sai lầm rồi lại sai lầm tiếp.
พลาดอีก ตรงไอ้ตัวค่อยเริ่มค่อยจบของเรานี่แหละมัน คือพลาดแล้วพลาดอีก
Nó nằm ở cái cố, cố bắt đầu, cố kết thúc của chúng ta, nó sai lầm rồi lại sai lầm tiếp.
ไอ้ตัวตอกย้ำ ทิฏฐิ ตองตอกย้ำ ความเห็นความหมายของเรานี่แหละ
Cái sự lặp nhấn tư tưởng, lặp nhấn quan điểm ý nghĩa của chúng ta đấy gọi là sai lầm rồi sai lầm tiếp.
มันคือพลาดแล้วพลาดอีก เละไปหมดเลยเหมือนกับมันเป็นปัจจุบันที่มัน เละแทะไปหมดเลยตัวตอกย้ำ
Tệ hết cả. Nó giống như là hiện tại nó
ย้ำอยู่นั่น
nó tệ hết cả, nó cứ lặp nhấn như vậy.
ตอนนี้มันไม่ได้เป็นอะไร
Bây giờ nó không là cái gì.
ก็อย่าไปคิดว่าตัว เองเป็นอะไร
Thì đừng có nghĩ rằng là bản thân mình là cái gì.
เอออย่างเนี้ยอย่างเนี้ย
Như thế.
อืมอย่างเงี้ยฟังแล้วจะจบ
Đấy thì nghe rồi kết thúc.
เห็นไหม นั่นเนี่ยบางทีโพธิสัตว์เขา ก็มีกรรมของเขาต้องใช้
Thì thế đôi khi các chư Bồ Tát họ cũng có nghiệp của họ phải trả
บาง ตอนบางทีอรหันต์เขาก็ท่านก็มีกรรมของท่านต้องใช้บาง
Đôi lúc A-la-hán ngài có nghiệp, ngài cũng phải trả từng lúc.
ตอน บางที โพธิสัตว์ก็มีวิบากกรรมของท่านที่ต้องใช้บางตอนบาง
Đôi khi
อย่างบางเรื่อง
chư Bồ Tát các ngài có nghiệp chướng, ngài cũng phải trả từng chuyện.
นี่เป็นต้น ใช้แล้วมันก็แล้วไป
Trả, trả nghiệp xong rồi thì qua đi.
ของมัน แล้วกรรมวิบากเนี่ยมันไม่ ยึดใครหรอก
Cái nghiệp chướng ấy nó cũng không dính ai nữa.
มันให้ ผลกับคน
Nó cho quả xong tới cái người mà tạo, cái người mà tạo tác ra nó, nó cho, nó cho quả xong rồi nó cũng đi qua đi lại đi.
ผู้สร้างมันมาผู้ ทำมันมามันให้ ผลแล้วมันก็แล้วไป ทุกกรรมวิบาก มันไม่ใช่จะยึดผู้สร้างนะ กรรมวิบากนี่
Nó cũng không dính cái người mà tạo ra nghiệp chướng.
ก็เหมือนกัน มันตามกลไกว่าทำผล อย่างไรทำอย่างไรมันก็มี
Nhưng mà nó đi theo cái cơ chế của nghiệp như thế nào nó có quả trở lại, xong rồi nó cũng tự đi.
ผลย้อนกลับหาตัว เองอย่างนั้น แล้วมันก็ไป ทุกกรรมทุกผลแห่งกรรมแล้วมันก็
Tất cả mọi việc, mọi quả của nghiệp nó cũng đi qua.
ผ่านไป นั่นน่ะมันไม่ยึดใครไง
Nó không dính ai,
กรรมนี้ วิบาก
nghiệp ấy, nghiệp chướng ấy.
มันก็แล้วไป โดยสภาพของมันเองแล้ว
Nó cũng đi qua bằng cái tự tánh của chính nó, nó qua qua đi,
แล้วไป ของมันเอง ตลอดเวลา
của chính nó mọi thời.
มีแต่ว่าเราจะไปตอกย้ำมันจะ
Có mỗi là chúng ta đi lặp nhấn nó, <laughs>
ไปร่ำรี่รำไรกับมันอย่างนั้น เหมือนว่าความคิดทุกอย่าง
Nó cũng giống như là suy nghĩ mọi thứ của chúng ta, chúng ta là người tạo nó lên,
ในใจเราก็เหมือนกันเราเป็นผู้สร้าง มันขึ้นมาอย่างเนี้ย แต่มันไม่ยึดเรา นะ
nhưng mà nó không dính chúng ta nhé.
เออมันก็แล้วไปแล้วไป
Nó đi qua đi qua đi qua, nghĩ qua xong rồi đi qua đi qua,
คิดแล้วก็ แล้วไปแล้วไปแล้วไปมันไม่ยึดใครนะมันไม่ยึดเราด้วย
nó không dính ai đâu, nó không dính chúng ta nữa.
คุณก็ต้องดูสิวันวันหนึ่งคุณคิดเรื่องอะไรบ้าง
Thì coi trong một ngày đấy quý vị nghĩ những cái chuyện gì, phải không?
เห็นไหม มันก็ผ่านไปผ่าน ไปผ่านไปจนเราจำไม่ได้เลย
Nó đi qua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 , nhưng chúng ta không ghi nhớ được là trong một ngày chúng ta nghĩ những cái chuyện gì.
ทำไปว่าเราคิดเรื่อง อะไรบ้าง จริงหรือเปล่า
Có thật không? Có đúng thế không?
เออ
Dạ.
<laughs> เห็นไหม
Có phải không?
ดังนั้นทุกอย่างนะมันไม่ ยึดใคร
Thế mọi thứ nó không dính ai, nghe cái điểm này.
ฟังข้อนี้เอาไว้ มันอนิจจังนะอนัตตา
Nó vô thường, nó vô ngã.
มาแล้วแล้วไปใน ตัวมันเองตลอด
Nó đi qua qua đi đi trong chính nó mọi thứ.
เวลา ดังนั้นอย่า
Vì thế đừng
ไปตอกย้ำอะไร
đi lặp nhấn cái gì,
อย่าไปย้ำ รู้ย้ำ
đừng có đi lặp nhấn thấy, lặp nhấn biết, lặp nhấn nhớ, lặp nhấn nghĩ, đừng có đi lặp nhấn.
เห็นย้ำนึก ย้ำคิดย้ำ ทำอย่าไป ตอกย้ำ ไม่งั้นเดี๋ยวอุปทานจะฝัง
Nếu không chẳng tử dính mắc nó sẽ vùi sâu.
ลึก เออเหมือนกับตอกตะปูลงในเนื้อไม้
Nó giống như là
ขยันตอกมันก็ลึกลงไปเรื่อยลึกเรื่อยลึกลึก
cắm cái ấy vào trong cái
มันจะถอนลำบาก
cắm cắm cái que vào trong cái cây ấy, cắm cứ sâu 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 cứ mổ ra khó.
เออ ทุก เรื่องราวก็เหมือนกันถ้า เราไปตอกย้ำมัน มากมันก็จะ
Tất cả mọi chuyện của chúng ta đi lặp nhấn nó nhiều thì lúc giải tỏa nó ra khó.
คลายลำบาก มันก็จะกลายเป็นถลำลึก ติด
Nó sẽ trở thành cắm sâu vào đi, giải tỏa ra rất là khó.
ลึกไปเรื่อยๆมันจะคลาย ลำบากนิด นี่นะ ดังนั้นเราไม่ต้องไปคอย เริ่มคอยจบ
Thế chúng ta không cần đi cố bắt đầu cố kết thúc nghe lời con nhé.
อะไรฟังหลวงพ่อ ดีสิ่งที่มัน ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
Thứ không liên quan với không không không,
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับต้องไม่ ต้องสิ่งที่มัน
thứ không liên quan với cần không cần, thứ không liên quan với thiết lập không thiết lập.
ไม่เกี่ยวกับตั้งไม่ ตั้ง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยว ทั้งไม่เกี่ยว
Thứ mà nó không liên quan, cả liên quan cả không liên quan.
อย่างเนี้ยเนื้อหาตรัสรู้ตรงๆ
Thế là cốt tùy giác ngộ.
อย่างนี้นะ สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้ง เกี่ยว ทั้งไม่เกี่ยว
Thứ mà nó không liên quan, cả liên quan cả không liên quan, cốt tùy giác ngộ thành.
เนื้อหาตรัสรู้ ตรงๆยุคนี้เขาเป็นโพธิสัตว์นะก็เป็น บารมีโพธิสัตว์
Nhật Nghi là Bồ Tát, là Ba La Mật của chư Bồ Tát,
ไม่ใช่ บีไม่ไม่ใช่บารมีอรหันต์ ด้วย
không phải là Ba La Mật A La Hán.
เขายังต้องโปรดสัตว์อีกเยอะ
Cái vị đấy cần phải tế độ chúng sinh rất nhiều.
แล้วเนื้อหาสัจธรรม เขาก็
Và cốt tủy chân pháp,
สรุปได้ละ
vị đấy đã kết luận được.
เพียงแต่ว่าคนทั้งหลาย ไปตอกย้ำกรรม
Chỉ có mỗi là mọi người đi lặp nhấn nghiệp cũ của họ thế thôi.
วิบากเก่าๆของเขานั่น เอง อันนั้นแค่เปลือกกับพีที่มัน หลุดไปแล้ว
Cái đấy nó chỉ có mỗi là cái vỏ mà đã nó đã chóc đi rồi, cũng giống như là cái vỏ của cái cây ấy.
ก็เหมือนกับเปลือก ต้นไม้อะ เปลือก ต้นไม้อะ มัน มีเปลือกห่อหุ้มขึ้นมา
Nó có cái vỏ nó
พอแก่แก่ไปมันก็เป็นสะเก็ดมันก็หลุดไปหลุดไปหลุดไป
nó nó bao lên, các cái vỏ nó bao đấy là nó già nó
ก็เหมือนกับวิบากเก่าๆ ทั้งหลายพอมันมันนานเท่า
nó bung ra bung ra những cái nghiệp chướng cũ ấy,
นั้นมันก็หลุดไปหลุด ไปหลุดไปผ่านไป
nó nó cũng bung ra bung ra bung ra và đi qua đi qua,
ผ่านไป ก็เหมือน กับเปลือกต้นไม้
nó cũng giống như là cái vỏ của cái cây
ก็อย่างเงี้ยมันก็ร่อนออกร่อนออก พอมันแก่
bắt đầu nó tróc ra tróc ra, nó đi nó già nhiều rồi thì bắt đầu nó bắt đầu tróc ra tróc ra và rồi nó nó tróc ra tróc ra, nó cũng giống thế.
มากๆเข้ามันก็นานไปก็ร่อน ออกร่อนออก หลุดไปหลุด ไปหลุด นี่ก็เหมือนกัน นี่คนไม่เข้าใจก็จะไปยึดติด
Nhưng mà mọi người không hiểu
เพื่อตอกย้ำ
thì là đi dính mắc, tức là đi nhấn mạnh, lặp nhấn lặp nhấn
ไง ตอกย้ำย้ำรู้ย้ำเห็น ย้ำนึก ย้ำคิดย้ำความเห็น
lặp nhấn thấy, lặp nhấn biết, lặp nhấn quan điểm, lặp nhấn ý nghĩa.
ย้ำความหมาย คนก็ชอบเป็นอย่าง นั้น
Mọi người thích như thế.
ไม่ว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องส่วน รวมก็ชอบเป็นอย่าง
Cho dù là chuyện của bản thân hay là chuyện của người khác thì cũng thích như thế.
นั้นแหละ เออมันก็เลยจะถอนยาก หน่อย
Vì thế mà nó bứng ra khó, giải tỏa ra khó một chút.
คลายลำบาก นิดนึง จำข้อนี้ไว้
Hãy ghi nhớ cái điểm đó.
มันประมาทใครไม่ได้ไง
Xúc phạm ai không được.
ตรงนี้ นะ เออ เป็นบารมียิ่งหลวงพ่อนี่
Ghi nhớ nhé.
ยิ่งเยอะ
Là ba la mật, càng Luồng Pho thì càng nhiều,
นะ บารมีมาเยอะแต่ วิบากมันก็เยอะเช่นเดียวกัน
càng đến ba la mật, ba ba la mật rất nhiều, nhưng nghiệp chướng cũng rất nhiều, nhưng mà Luồng Pho tế độ
แต่ว่าหลวงพ่อ โปรนะ อืม มันไม่ได้มายึดติดไอ้ รูปแบบนักบวช
không dính mắc trong cái hình tượng người xuất gia,
รูปแบบชาวบ้านอะไรแบบนี้มันแค่เปลือก
hình tướng của cư sĩ, cái đấy chỉ là ngoài vỏ,
ท่าน รูปนามกายใจนี่ก็แค่ เปลือก
danh sắc thân tâm nó chỉ là ngoài vỏ.
ของท่าน ไอ้เบื้องหลังนี่
Ở phía đằng sau
เบื้องหลังรูป นาม เบื้องหลังกาย
phía đằng sau của danh sắc, phía đằng sau của thân tâm này,
ใจเนี่ยนะ สิ่งที่มันไม่ใช่มันก็ ทั้งตัวไม่ใช่
thứ mà nó không phải đây là chính là nó không phải.
เองเนี่ยนะ อืมนั่นแหละ มันจะเป็นสิ่งที่ดับล้างว่าง ล้างผ่าน
Nó là cái thứ mà dập tắt rửa, trống không rửa đi xuyên qua danh sắc này vào trong
รูปผ่านนามนี้ ออกไป สู่ ทุกสิ่งทุก อย่าง
mọi thứ.
ถ้ามามองตรงรูปธรรม นามธรรมมองตรงกาย
Nếu mà nhìn ở danh sắc, sắc pháp, nhìn ở
ตรง รูปธรรม นามธรรมของ ท่านนี่กัน
thân tâm,
ถือว่า
danh sắc của ta
เห็นแค่เปลือก
thì chỉ thấy mỗi cái ngoài vỏ.
อืมไอ้เบื้องหลังเปลือก นี้มันคืออะไรก็ไม่อาจจะตรัสรู้ได้
Phía đằng sau cái vỏ này là gì thì cũng khó mà có thể giác ngộ ra được.
เหมือน กันดังนั้นเราอย่าไป มอง ตรงที่รูปแบบ
Vì thế chúng ta đừng có nhìn ở cái hình tướng của mỗi một người,
ของแต่ละคน นะพฤติกรรมของแต่ละ คน
cái hành vi của mỗi một người,
ทั้งทางกาย วาจา จิต
cả đường thân khẩu ý tâm.
ไอ้เบื้องหลัง พฤติกรรมเนี่ย
Ở phía đằng sau của cái hành vi này,
ไอ้เบื้องหลัง วิบาก เนี่ยของกายของจิตของ
ở phía đằng sau cái nghiệp chướng này, của thân, của tâm, của đời sống này,
ชีวิตเนี่ย เขามีเนื้อหา อะไรอยู่เบื้อง
họ có cốt tủy cái gì ở phía đằng sau?
หลัง เขามีเนื้อหาอรหันต์อยู่
Họ có cốt tủy A-la-hán, có cốt tủy
ป่ะเนื้อหา อริยะอยู่ ไหมเนื้อหาโพธิสัตว์
không?
อยู่ไหม
Có cốt tủy của chư Bồ Tát không?
ถ้าเขามีเนื้อหา พวกนี้อยู่เบื้องหลังนี่
Nếu họ có cái cốt tủy ở những cái thứ này ở phía đằng sau thì
ถ้าเราไปยุ่ง เขาเราซวยเลย
chúng ta mà đi gây sự với họ là chúng ta chỉ có bất hạnh.
เออ กรรมจะตี กลับหาเราถ้าเราไปยุ่งด้วยเรา
Nghiệp chướng nó sẽ dội lại tìm chúng ta.
จะซวยซะเอง
Nếu chúng ta đi gây sự thì chúng ta tự mình bất hạnh.
กรรมมันมันจะ ตีกลับหาตัวเอง
Nghiệp đó nó sẽ tự dội tìm đến mình.
พูดง่ายคือ ว่า เขามันเข้าตัวเอง
Nói đơn giản là đi mắng họ như thế nào thì cái mắng họ
พอไปว่าท่านมันก็ เข้าตัวเอง
sẽ nhập vào bản thân. Nếu mà đi mắng
ตีกรรมมันตีกลับหาตัวเองเอางี้
mắng Phật,
กว่า
mắng ta như thế nào thì cái nghiệp đấy nó sẽ dội lại đến bản thân, nó là như vậy.
มันก็เป็นอย่างเนี้ย ไปว่าเขาแล้วมันเข้าตัว
Đi mắng họ như nào thì nó
ตัวเองก็ต้องมา เป็น
vào bản thân, bản thân mình
อย่างนั้นใช้ กรรมซะเองอย่าง
sẽ bị là như thế, tự mình trả nghiệp, nó sẽ nhập vào bản thân.
เงี้ยมันจะเข้า ตัว นั่นแหละพอเริ่มว่ามันก็ เริ่มเข้าแล้ว
Khi bắt đầu mắng một cái rồi bắt đầu nó nhập vào bản thân,
เดี๋ยวก็ต้องไป เป็นแบบนั้นกี่ภพกี่
và rồi sẽ bị là như thế bao đời bao kiếp,
ชาติ เข้าตัวเองหมด
nó nhập vào bản thân hết.
นั้นอย่าได้ประมาท
Vì thế đừng có bất cẩn,
ระวังตัวคอยเกิด คอยดับของตัวเอง
hãy cẩn thận cái cố sinh cố diệt của bản thân, hãy cẩn thận cái cố bắt đầu cố kết thúc của bản thân, bởi vì nó là ngoài lề.
ระวัง ไอ้ตัวคอยเริ่มคอย จบของตัวเองเนี่ย มันจะออฟ ไซด์มันจะฟาว ขยันคอยเริ่มขยันคอยจบ
Cứ chăm chỉ cố bắt đầu chăm chỉ, kết
มันจะฟาว เออมันจะเป็นโมฆะ
chăm chỉ kết thúc ấy, nó là vô hiệu.
ต้องระวัง
Hãy cẩn thận.
ดังนั้นก็ฟังหลวงพ่อ ดีๆทุกอย่าง
Thế hãy nghe lời thật tốt mọi thứ,
เลย ไม่ต้องคอยไหม้ไม่ ไหม้เหมือนกัน
không cần cố không cố không không giống nhau mọi thứ,
นะทุกอย่าง ไม่ต้องคอยไหม้ ไม่ไหม้เหมือนกัน
không cần cố không cố không không giống nhau,
ดีไม่ต้องคอยเกี่ยวไม่เกี่ยวเหมือน
không cần cố liên quan cố không liên quan giống nhau,
กัน ไม่ต้องคอยละไม่ละ เหมือนกันเลยทุกอย่างฟัง
không cần cố
หลวงพ่อดีๆนะ
từ bỏ cố không từ bỏ giống nhau luôn mọi thứ.
โดยเฉพาะอย่างยิ่งไอ้ไม่ ต้องคอยไหม้ไม่
Đặc biệt ấy, không cần cố không cố không không giống nhau.
ไหม้ เหมือนกันเนี่ย เออไหม้มันตัด
Không nó cắt,
นะ
thấy không?
พอไม่ต้องคอย ไหม้ไม่ไหม้
Khi mà không cần cố không cố không giống nhau,
เหมือนกันเนี่ย มันยิ่งกว่าตัด
nó hơn cả cắt.
มันเป็นการตัดที่ ยิ่งกว่าตัด
Nó là cái sự mà cắt mà hơn cả cắt.
มันกลายเป็นไม่มี ขอบเขตในการ
Nó trở thành không có giới hạn trong cái sự giác ngộ giúp luân hồi liên tiếp.
ตรัสรู้ช่วยสังส วัสดิ์ไปเรื่อยๆ พูดชัดแล้วนะ
Nói rõ không?
เออ เออพูดชัดแล้ว
Nói rõ rồi nhá.
หลวงพ่อไม่ได้มองว่าใครเป็นอะไร
หลวงพ่อkhông nhìn ai là cái gì,
จะดีก็ไม่สน
cho dù tốt thì cũng
จะไม่ดีก็ไม่สน
có tốt thì cũng không quan tâm, mà không tốt cũng không quan tâm,
ใคร จะดีก็ไม่สน หรอกใครไม่
ai tốt cũng không quan tâm đâu, ai không tốt thì cũng không quan tâm.
ดีก็ไม่สน มันแค่พฤติกรรมเปลือกเปลือก
Nó chỉ có mỗi là cái hành vi ngoài vỏ,
อืมถ้ามันไปสนใจ
ta không quan tâm.
ถ้าดูเนื้อหา ไอ้เบื้องหลัง
Ta nhìn cái cốt tủy ở phía đằng sau,
เบื้องหลังรูปเบื้อง หลังนามของ
phía đằng sau danh, phía đằng sau sắc
ของแต่ละรูปแต่ละ นามเขาเป็นเนื้อหาอรหันต์เปล่า
của mỗi một sắc mỗi một danh.
เนื้อหาอริยะ
Là cốt tủy A La Hán hay không?
ไหมเนื้อหาบริษัท
Có là cốt tủy của thánh không?
ไหม
Có là cốt tủy của Bồ Tát không?
มองตรง นั้นแหละ
Nhìn ở chỗ đó.
แล้วก็ให้ให้ความเคารพกันตรงนั้น
Và rồi cho cái sự tôn trọng ở chỗ đó,
ให้ความ นับถือกันตรงนั้นให้เกียรติกันตรงนั้น
cho cái sự tôn trọng ở chỗ đó.
ไม่ได้มาโหมาสนใจ แต่ว่าที่รูปธรรมนามธรรมกริยาของใครหรอก
Không phải là đi quan tâm ở chỗ danh của ai đâu.
มันจะดีขนาดไหน แล้วมันจะห่วย
Nó dù tốt cỡ nào, nó dù có tệ bạc ra làm sao đi nữa, nó cũng đều là rác hết cả đấy,
แตกอย่างไร เนี่ยโอ้ ยมันขยะ มันขยะทั้ง นั้นแหละ เปลือกพี่
đều ngoài vỏ hết đấy.
ดูที่เนื้อหาไอ้ เบื้องหลัง
Nhìn ở cái cốt tủy ở phía đằng sau,
เนี่ยกายจิตของแต่ละคนเนี่ย มันเป็นเนื้อหา
thân tâm của mỗi một người
สว่าง ขึ้นหรือยัง
nó là cốt tủy tỏa sáng hay chưa, nó giải tỏa bỏ tỏa
มันคลายทิ้งคลายหรือยัง มันไหม้ ทิ้งไหม้หรือยังเนี่ย
chưa hay chưa,
มันเนื้อหา
nó không bỏ không đâu chưa,
อริยะหรือยัง
nó đã là cốt tủy thánh chưa, đã là A La Hán chưa, hay là vẫn còn là, hay vẫn là cốt tủy thiên Bồ Tát?
อรหันต์หรือ ยัง หรือว่าเป็นเนื้อหาโพธิสัตว์ นับถือ ตรงนั้นแหละ
Ta tôn trọng ở chỗ này này,
เออ ให้เกียรติกันตรงนั้น
cho tôn trọng ở chỗ này.
ไม่ใช่มาดูที่รูปแบบภายนอก
Không phải nhìn cái hình tướng của mọi người làm
ว่าจะทำดีทำชั่ว ขนาดไหน อันนี้แค่เปลือก
tốt làm xấu đâu nào, cái này nó chỉ là vỏ,
เปลือกกรรมเปลือกเวรเปลือกวิบาก
vỏ nghiệp, vỏ duyên, vỏ nghiệp của nó đem lên để mà ước cân đo không được,
มันเอาเป็นประมาณไม่ ได้แล้วมันเปลี่ยนไปเรื่อย เปลือกทั้งนั้นแหละ
nó là vỏ hết cả đấy.
เออแล้วดูเบื้องหลังดู ข้างในเบื้องหลังรูปเบื้องหลัง
Ta nhìn ở phía đằng sau nghĩa,
นามตรงนั้นน่ะเขา
bên trong, nhìn ở phía đằng sau danh, phía đằng sau sắc, họ có cốt tủy như thế nào,
มี เนื้อหาอย่างไร ก็ดูแค่นั้น
ta chỉ nhìn chỉ mỗi thế.
แล้วถ้าไม่สว่างสวัยหลวงพ่อก็จะ พาสว่างส
Nếu như mà không tỏa sáng thì Lục Ho sẽ dẫn đi tỏa sáng.
วัยเอง ถ้าไม่อริยะหลวงพ่อ ก็จะพา
Nếu mà không thánh thì Lục Ho sẽ dẫn để đi thánh, ta sẽ khai mở thánh rồi.
อริยะให้เองจุดประกาย อริยะให้เอง เออมันไม่มีคุณค่าอะไรขึ้นมาเดี๋ยวท่าน ก็นำพาให้
Nếu mà không có giá gì nữa ta sẽ dẫn đi, ta sẽ khai mở thánh.
เองจุดประกายให้ เอง ถามนี้
Nói Ngài khai mở cho chúng con hết. <laughs> Thỉnh Ngài khai mở cho chúng con hết.
หลวงพ่อเราโปรดหมดแหละไม่ว่าพุทธคริสต์ อิสลามศาสนาต่างอื่นๆเข้า
Cho dù Phật giáo,
มา
Hồi giáo, Thiên Chúa giáo hay các cái tôn giáo đa dạng đến, ta chế độ
ท่านโปรด หมด ท่านไม่ได้มายึดติด
ta không đi dính mắc.
พุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ผี
Phật giáo, Hồi giáo, Thiên Chúa giáo,
ท่านไม่ ได้มายึดหรอกไอ้รูป แบบเปลือกพุทธคริสต์อิสลามพราหมณ์ผี
ta không dính mắc cái hình tướng của Phật giáo, Thiên Chúa giáo, Hồi giáo. Đây
เออ ท่านมีหน้าที่คลาย ช่วยหลุดช่วยอย่าง
ta có cái trách nhiệm thì giải tỏa giúp, giải thoát giúp mà thôi, tỏa sáng giúp mà thôi, ta không có cái trách nhiệm khác,
เดียวสว่าง ช่วยอย่างเดียว ไม่มี หน้าที่ อื่น ท่านมันมาสนใจใคร จะทำดีใครทำอะไร
ta không để ý ai làm tốt, ai làm không tốt.
ไม่ดีมา ทำดีมันก็หลง ทำไม่ดีมันก็หลง
Làm tốt thì cũng ảo tưởng, không làm tốt thì cũng ảo tưởng.
เออแต่อริยะนี่ มันไม่ใช่ความ
Nhưng mà thánh ấy, nó không phải là sự ảo tưởng.
หลง ความไม่ยึดติดเนี่ยมัน ไม่ใช่ความหลง
Sự không dính mắc này nó không phải là sự ảo tưởng.
เนาะ ชัดนะพูดชัดแล้วนะ
Sáng tỏ nhá, ta nói sáng tỏ nhá.
เนี่ยไอ้พวกที่มันไปด่าหลวงพ่อลับ หลังเนี่ย
Cái nhóm mà đã từng đi chửi Luồng Kho đằng sau lưng, đi chỉ trích Luồng Kho ở phía đằng sau,
ไป ตำหนิติเตียนหลวงพ่อลับ หลังไปนินทาหลวงพ่อลับหลังเนี่ ยไปเยอะแยะ
đi nhạo báng Luồng Kho phía đằng sau rất là nhiều.
หมด แต่หลวงพ่อก็ให้โอกาสมันหมด
Nhưng mà Luồng Kho cũng cho cơ hội hết.
เออบางทีเบื้องหลังอ่ะมันเป็นโพธิสัตว์
Đôi khi phía đằng sau
แต่มันก็แค่กรรมฉาบฉวย
là chư Bồ Tát, nhưng mà chỉ có mỗi là hiện tượng mà nó đôi khi ma quỷ nó thổi vào
มาร แทรกมาร ซ้อน เนื้อหาตรัสรู้ไม่ได้ บทสรุปโพธิสัตว์ที่
cốt tủy giác ngộ vẫn chưa có kết luận, Bồ Tát vẫn còn là chúng sinh
ยังเป็นสัตว์ อยู่ ก็ต้องเข้าใจจุดนั้น มันก็ด่า
thì cũng cần phải hiểu vấn đề đó.
ลับหลังมั่งว่า
Nó cũng chửi ta phía đằng sau, mắng mỏ phía đằng sau, nhạo báng ở phía đằng sau ta.
ลับหลังมั่งนินทา ลับหลังมั่ง เยอะแต่ท่านก็ไม่ไม่ไป สนใจในจุดนั้นท่าน
Nhưng mà ta không đi quan tâm vào cái đấy, ta cho cơ hội giống nhau hết,
ให้โอกาส หมดแหละ เออ ไม่โกรธไม่เกลียดมันหรอก
không ghét đâu.
เออมันก็กรรมวิบากมัน
Nghiệp chướng của nó.
ใครจะมาสรรเสริญใครจะมาชม
Ai mà đến khen ngợi, ai mà đến để mà
แบบนั้นแบบนี้โอ้ ยมันก็กรรมวิบากเหมือนกันนั่นแหละ
ngắm nghía kiểu này kiểu nọ cũng đều là nghiệp chướng hết.
มโนกรรม มโนเวรเหมือนกัน กรรมดีกรรมไม่ดีมันก็กรรมทั้งนั้นแหละ
Nghiệp duyên, nghiệp tốt hay nghiệp không tốt thì cũng đều là nghiệp.
เออท่านก็ต้องจบช่วยมันให้หมดแหละ
Ta
พวก
kết thúc giúp cho nó.
พวกว่าท่านบ้างพวกสรรเสริญท่านบ้าง
Cái nhóm mà ca ngợi ta, cái nhóm mà mắng mỏ ta thì ta cũng phải kết thúc giúp hết.
ท่านก็ต้องจบช่วยมัน หมด ในที่สุดแล้ว แต่ถ้ามันดีกับท่าน ดีมันก็ตีกลับ
Nhưng nếu mà tốt với ta thì
เข้าหาตัวมันเองถ้ามันไม่ ดีกับท่านไม่ดีมันก็ตี
thì cũng dội cái điều tốt đấy cũng tìm đến bản thân.
กลับเข้าหาตัวมัน เอง
Nếu như không tốt với ta thì
ถ้าใจมันไม่ ดีกับท่าน
cũng dội như vậy.
ไม่ดีมันก็ตี กลับเข้าหา
Nếu mà tâm không tốt với ta thì cái không tốt đấy, nó cái không tốt đấy nó cũng dội đến
ใจมันเองถ้า ปากมันไม่ดีกับ ท่านไม่ดีมันก็ตีกลับเข้าหาปากมันเอง
Nếu mà cái miệng không tốt với ta thì cái nghiệp không tốt đấy thì cái nghiệp đấy nó cũng dội lại cái miệng của
พฤติกรรม มันไม่ดีกับท่านพฤติกรรม กรรมไอ้ดี ไม่ดีนั้นมันก็ตีกลับเข้าหาตัวมันเอง
Nếu mà ai mà không tốt với ta thì cái nghiệp đấy nó cũng,
ถ้าใจ มันดีกับท่านไอ้ดีนั้นก็ตีกลับเข้าหาใจมันเอง
nếu mà tâm tốt với ta thì cái tâm tốt đấy nó sẽ tự
ถ้าปาก มันดีกับท่านไอ้ดีนั้นก็ตี กลับเข้าหาปากมันเอง
tốt với tâm của nó. Nếu cái miệng mà tốt với ta thì cái nghiệp miệng đấy
พฤติกรรมนั้นมันดีกับท่าน
nó sẽ
ดีนั้นก็ตีกลับเข้าหาตัวมัน เอง
nếu mà cái hành vi mà tốt với ta ấy, thì cái hành vi tốt đấy nó sẽ dội lại tìm bản thân ta,
มันก็เป็น อย่างเงี้ย กฎแห่ง กรรมเนี่ย ดีออก ไปดีก็ตีกลับเข้ามาไม่ดีออกไปไม่ดีก็ตี
nó làm theo đúng luật.
กลับเข้ามาให้ผลกับตัวเอง
Tốt ra thì nó dội lại, mà không tốt đi ra thì nó cũng dội lại tìm.
แล้วเธอจะเอาไง
Thế thì con sẽ định như thế nào?
เธอต้องตรัสรู้อย่าง เดียวอ่ะ
Con cần phải giác ngộ duy nhất.
ไปมัวแต่พฤติกรรมอยู่ไม่ได้
Cứ đi mải mê với hành vi nghiệp không được.
ไปมัวแต่หลงดีหลงไม่ดีอยู่ไม่ ได้
Cứ đi mải mê với ảo tưởng tốt ảo tưởng tốt không được.
ไม่งั้นก็ เละ เลยรับแต่วิบากอยู่
Không
นั่นแหละกรรมวิบาก
thì chỉ có mỗi là nghiệp chướng, có mỗi nghiệp chướng nghiệp như thôi, nó cứ đầy rẫy.
กรรมอยู่นั่นแหละ เละเลย อืมมัวแต่ไปคอยดีคอยไม่ด
Quá mải đi cố tốt cố không tốt,
ี ก็ เละนั่นแหละวิบากเละเลย
để nghiệp chướng be bét luôn.
แล้วก็ต้องเนื้อหาตรัสรู้ สรุปเลย
Con cần phải cốt tủy giác ngộ kết luận.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ไม่สิ่งที่มัน
Cái không liên quan với không không không, cái không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยว ทั้งไม่เกี่ยวเนี่ย นี่สิ่งที่มันไม่ยึดทั้ง ยึดทั้งไม่ยึดเนี่ย
Nếu mà nó không dính cả dính cả không dính.
อืมสิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้ง เกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว
Nếu mà nó không liên quan cả liên quan cả không liên quan.
นี่แหละอย่างนี้นะสิ่งที่มันไม่ยึดทั้ง ยึดทั้งไม่ยึด
Nếu mà nó không dính cả dính cả không dính.
มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวไม่ ยึดเอง
Nó không dính ngay cả chính cái không dính.
เนื้อหาตรัสรู้ สรุปดีๆแล้วมันจะไม่เกี่ยวกับ
Cốt tủy giác ngộ kết luận thật tốt.
กรร มดีหรือกรรมไม่ดีเลยมันจะไม่เกี่ยว
Rồi nó sẽ không liên quan với nghiệp tốt nghiệp không tốt, nó không liên quan.
เลยแต่ถ้าเรายังวน เวียนอยู่แค่
Nhưng nếu mà chúng ta vẫn luẩn quẩn ở trong hành vi nghiệp không tốt, tốt không tốt thì vẫn còn bè bét,
พฤติกรรมดีกรรมไม่ดีอะไร อยู่เนี่ยมันก็ยังเละ อยู่ รับเละ
nhận bè bét,
มันตีกลับ
nó dội lại hết.
เนาะ <laughs> ฉะนั้นระวังไอ้ตัวค่อยเริ่มค่อยจบ ของตัวเองนี่แหละไอ้ตัวค่อยเริ่มของ
Hãy cẩn thận cái tố bắt đầu và kết thúc của bản thân, cái tố bắt đầu của bản thân.
ตัวเองนี่แหละ ตรัสรู้ดีๆตัด ดีๆสรุปตัด
Hãy giác ngộ thật tốt, cắt thật tốt, kết luận cắt thật tốt.
ดีๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่ไม่กันตลอด
Nó không liên quan đến không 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 mọi thời,
ตลอด
mọi thời.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่
Thứ mà nó không liên quan cả liên quan cả không liên quan mọi thời.
เกี่ยวกันตลอด ตัดเอาไว้ก่อนตัดไว้ ก่อนตัดไว้ก่อน
Cắt trước, cắt trước, cắt trước rồi.
ลูก ตัดรู้ไว้ก่อน
Giác ngộ trước.